เจ๊หมูมาแล้วค่ะ วันนี้เจ๊อยากกินกะเพราหน่อไม้กุ้งหมูสับ เพิ่มความหลากหลายกับเมนูกะเพรากันค่ะ หน่อไม้เอ่ยหมูสับเอ่ยกุ้งเอ่ย โอ้โห จัดเต็มไปเลยจ้า พร้อมแล้วมาจดสูตรแล้วไปทำพร้อมเจ๊เลยนะ เริ่มจากการหั่นหน่อไม้ต้มเป็นชิ้นๆก่อน หั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันได้เลย เรียบร้อยแล้วหั่นแฉลบพริกชี้ฟ้าแดงต่อ พริกชี้ฟ้าเขียว จากนั้นตำกระเทียม พริกจินดา เรียบร้อยก็มาเริ่มผัดกันค่ะ เริ่มจากเทน้ำมันลงกระทะ ต่อด้วยกระเทียม พริกจินดาโขลก ผัดให้กลิ่นหอมฉุยไปเลยนะ ตามด้วยหมูสับ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดี กุ้ง ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดี ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ คนให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อ จากนั้นตามด้วยหน่อไม้ต้ม ปิดท้ายความปังด้วยพริกชี้ฟ้าแดงและพริกชี้ฟ้าเขียว ใบกะเพรา ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดี ผัดจนเข้ากันดีก็ปิดเตาเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วเมนูกะเพราหน่อไม้กุ้งหมูสับ วัตถุดิบแน่นๆ รสชาติกลมกล่อมแบบฟินๆ ใครได้ทานต้องติดใจแน่นอนนะ เจ๊หมูมาบอกสูตรลับขนาดนี้อย่าลืมกดแชร์ให้ป้าข้างบ้านทำกันนะทุกคน เจ๊ขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ